ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะทำน้ำสลัดโบราณกันค่ะ โดยส่วนผสมของเรานะคะ จะมีน้ำมันถั่วเหลืองค่ะ น้ำตาลทราย น้ำตาลทรายแดง น้ำมะนาว ไข่ไก่ นมข้นหวาน น้ำส้มสายชู เกลือป่น พริกไทย แล้วก็สีผสมอาหารค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เราจะตอกไข่ใส่ในอ่างก่อนนะคะค่ะ แล้วก็ตีพอไข่แตกค่ะ แล้วก็ใส่น้ำตาลทรายค่ะ น้ำตาลทรายแดง เกลือป่นค่ะ ผสมให้เข้ากันค่ะค่ะ เมื่อตีเข้ากันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปตุ๋นบนน้ำร้อนกันนะคะ ค่ะค่ะ เดี๋ยวเราไปตุ๋นบนน้ำร้อนกันค่ะ ค่ะ ต้มน้ำให้ร้อนนะคะ ให้เดือดแล้วก็นำตัวของไข่ลงไปกวนแล้วก็ต้องคนตลอดนะคะ ถ้าไม่คนไข่มันจะเป็นไตนะคะคนจนกว่าไข่จะสุกเลยค่ะ ค่ะ จากนั้นเราก็ยกลงนะคะ แล้วก็ค่อยๆคนไปอีกเรื่อยๆนะคะ เพื่อให้เขากระจายความร้อนนิดนึงค่ะ ให้เขาอุ่นๆก่อนนะคะเสร็จแล้วนะคะ เมื่ออุ่นแล้วนะคะ เราจะใส่ตัวของนมข้นหวานค่ะ ลงไป เป็นการปรุงรสนะคะ เมื่อปรุงเสร็จแล้วจะชิมดูก็ได้นะคะ นมข้นหวานนะคะ น้ำมะนาวค่ะ แล้วก็น้ำส้มสายชูนะคะ พริกไทยเราจะไว้ใส่ทีหลังสุดเลยนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันก่อนค่ะขั้นตอนต่อไปเป็นขั้นตอนที่สำคัญมากเลยนะคะ ก็คือขั้นตอนที่เราจะหยอดน้ำมันค่ะ เราจะต้องตีส่วนผสมไปด้วย แล้วก็หยอดน้ำมันไปด้วยเรื่อยๆนะคะ ถ้าใครมีหัวตีนะคะ ก็ใช้หัวตีก็ได้ หรือว่าถ้าไม่มีก็ใช้ตะกร้อมือค่ะ เราจะตีเบอร์หนึ่งนะคะ ค่อยๆหยอดเป็นสายนะคะ จากสายน้ำผึ้งค่ะ ถ้าดูว่าน้ำมันเยอะเกินไปก็ค่อยๆหยอดนะคะ ค่อยๆหยอดค่ะ หยอดจนหมดน้ำมันเลยนะคะ ค่ะเมื่อ ส่วนผสมของน้ำมัน ครบหมดแล้วนะคะ แล้วก็ปาดนิดนึงค่ะ ปาดข้างๆนะคะ เราก็จะได้น้ำสลัดโบราณแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่สีค่ะ แล้วก็ พริกไทยนะคะ แล้วเราจะตีต่ออีกนิดนึงค่ะ ใส่สีเพื่อให้สีดู สดมากขึ้นนะคะ นิดเดียวนะคะ ไม่ต้องเยอะ ค่อยๆใส่นะคะ แล้วก็พริกไทยค่ะ แล้วก็ตีต่ออีกนิดนึงค่ะ ค่ะ แล้วก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับน้ำสลัดแซนด์วิชโบราณของเรานะคะ น้ำสลัดสามารถเก็บได้ประมาณ สองถึงสาม อาทิตย์นะคะ แล้วก็ควรเก็บในภาชนะที่มีฝาปิดมิดชิดค่ะ เช่น ซัปเปอร์แวร์นะคะ หรือว่าโหลแก้วค่ะ แล้วก็ควรจะแช่ตู้เย็นด้วยนะคะ แล้วก็สามารถทำไป นำไปทำกับ เมนูอื่นๆได้นะคะ เช่นขนมปังหมูหยอง หรือว่าแซนด์วิชโบราณนะคะ ตัวนี้ก็ จะเพิ่มรสชาติความอร่อยให้กับขนมของเราด้วยค่ะ